เรื่องศีล เรื่องศรัทธา เรื่องสุตตะ เรื่องจาคะ เรื่องปัญญา มันเป็นเรื่องที่ดี แต่เรื่องดีๆเหล่านี้เราไปพูดกับคนที่เขาไม่ได้อยากฟัง ไปพูดกับคนที่เขาไม่ได้ใส่ใจสนใจ คำพูดเราก็กลายเป็นคำพูดที่ชั่วไปโดยปริยาย ดังนั้นนี่แหละทำให้เราทราบว่าเหตุใดเราต้องเลือกกาละ เลือกโอกาส เลือกความเหมาะสมเพื่อที่จะพูด ไม่อาจพูดได้ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องจริงและมีประโยชน์ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคม 2568 ก็ได้เวลาที่พวกเรามากระทำกิจด้วยการฟังกระทำกิจด้วยความเป็นพหูสูต ก็ด้วยการที่พวกเราก็ต้องตั้งใจใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรมเพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้า และเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด ธรรมะวันนี้ ที่พวกเราจะได้ยินได้ฟัง ก็จะเป็นเหตุผลอธิบายขยายเพิ่มเติมว่าเหตุใด ที่พระผู้มีพระภาคกล่าวถึงหลัก เวลาพระองค์จะกล่าวคำพูดใดๆออกไป นอกจากเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์ ส่วนผู้อื่น จะชอบใจหรือไม่ชอบใจ พระผู้มีพระภาค ได้ทรงพิจารณาโอกาสที่เหมาะสม เพื่อที่จะพูดคำพูดเหล่านั้นออกไป ดังนั้นพระสูตรของวันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งเหตุผลที่มา ให้พวกเราได้เห็นภาพว่าเพราะอะไร แม้จะเป็นเรื่องที่จริงและเป็นประโยชน์ ทำไมต้องเลือกเวลาเลือก ความเหมาะสมด้วย เราลองไปดูกัน เรื่องนี้นะปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ข้อ 157 เล่ม 22 ข้อ 157 พระผู้มีพระภาคกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายถ้อยคำของบุคคล5จำพวกย่อมเป็นถ้อยคำชั่วเมื่อเทียบบุคคลกับบุคคล ถ้อยคำของบุคคล5จำพวก มีอะไรบ้าง พิจารณาดีๆถ้อยคำที่ปารภศรัทธาเป็นถ้อยคำชั่วกับคนไม่มีศรัทธา ถ้อยคำปารภศีลก็เป็นถ้อยคำชั่ว กับคนผู้ทุศีล ถ้อยคำปารภความเป็นพหูสูต ก็เป็นถ้อยคำชั่วกับผู้ที่ได้ยินได้ฟังน้อย ถ้อยคำปารภจาคะก็เป็นถ้อยคำชั่วสำหรับคน ผู้ตระหนี่ถี่เหนียว และสุดท้ายถ้อยคำปารภปัญญา ก็เป็นถ้อยคำชั่วแก่ผู้ทรามปัญญา ชัดเจนมาก เรื่องศีล เรื่องศรัทธา เรื่องสุตตะ เรื่องจาคะ เรื่องปัญญา มันเป็นเรื่องที่ดี แต่เรื่องดีๆเหล่านี้เราไปพูดกับคนที่เขาไม่ได้อยากฟัง ไปพูดกับคนที่เขาไม่ได้ใส่ใจสนใจ คำพูดเราก็กลายเป็นคำพูดที่ชั่วไปโดย ปริยาย ดังนั้นนี่แหละทำให้เราทราบว่าเหตุใดเราต้องเลือกกาละ เลือกโอกาส เลือกความเหมาะสมเพื่อที่จะพูด ไม่อาจพูดได้ ทุกเรื่อง ที่เป็นเรื่องจริงและมีประโยชน์ เราก็คงเห็นในหลายๆตัวอย่างของพระสูตรที่พระผู้มีพระภาค หากไม่ได้มีใครมาสอบถามธรรมะ หรือไม่ได้มีศรัทธาเป็นเบื้องต้น พระองค์ก็ไม่ได้สอนธรรมะใดๆ ก็เป็นเพียงแค่การพูดคุยสนทนากันตามปกติ ยกเว้นผู้มีศรัทธาผู้สนใจหรือผู้ที่อยากทราบจริงๆ พระองค์ก็จึงจะ ตอบคำถามให้บ้าง ให้โอวาทให้ข้อธรรมะ เพื่อเกิดประโยชน์แก่เขาเหล่านั้นบ้าง ลองดูตัวอย่างเหตุใดถ้อยคำปรารภศรัทธาจึงเป็นถ้อยคำชั่วแก่ผู้ไม่มีศรัทธา เพราะผู้ไม่มีศรัทธา เมื่อเราไปพูดเรื่องศรัทธาเขาก็ขัดเคืองโกรธพยาบาท นะแสดงความไม่พอใจความโกรธเคืองให้ปรากฏ นะ เหมือนกัน ไปพูดเรื่องศีลกับคนทุศีลคำพูดเราก็เป็นถ้อยคำที่ชั่ว เพราะคนทุศีลพอเราไปบอกเรื่องศีลไปคุยเรื่องศีลเขาก็ไม่พอใจ ขัดเคืองโกรธพยาบาทอีกต่างหาก นะ ดังนั้นในประเด็นอื่นๆก็เช่นเดียวกันสุดท้ายมันก็ทำให้เกิดความ ขัดแย้งความไม่พอใจซึ่งกันและกัน นะ ดังนั้นเราไม่พูดเราก็ไม่เหนื่อย แต่ถ้าพูดมันทะเลาะกันมันไม่พอใจกัน ก็ไม่จำเป็นต้องพูดเพราะ สุดท้ายประโยชน์มันอยู่ที่เขาไม่ให้ประโยชน์อยู่ที่เรา เราอย่าเอาความอยากความต้องการของตัวเองไป บีบบังคับให้คนอื่น เชื่ออย่างเราคิดอย่างเรา นะทำอย่างเรา พูดอย่างเราไม่จำเป็น อย่างที่บอกว่าดูกรณีพระผู้มีพระภาคก็ได้ พระองค์ได้กระทำเป็นตัวอย่างมาเป็นอย่างดี ใครอยากฟังพระองค์ก็แสดงธรรมให้ฟังใครไม่อยากฟังพระองค์ก็ไม่ได้แสดงให้ฟัง ตั้งแต่ครั้งแรกๆที่ตรัสรู้พระองค์ก็ยังปรารภเลยว่า ธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้แล้ว มันละเอียดลึกซึ้งรู้ตามได้ยาก หากพระองค์จะ กล่าวสอนแสดงธรรมออกไป แล้วถ้าไม่มีใครเข้าใจ มันก็เป็นการลำบากแก่ตัวท่านเอง นะภาษาบ้านเราก็คือเหนื่อยฟรี เมื่อพระองค์คิดพิจารณาได้อย่างนั้นก็จึงดำริไม่แสดงธรรมเป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่ แม้กระทั่งพระผู้มีพระภาคเราลองคิดดูว่าพระองค์ก็ยัง มองเห็นถึงความยากลำบากแก่กับการ สั่งสอนให้คนตั้งอยู่ในคุณงามความดี โดยเฉพาะธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้ง เราเองก็เช่นเดียวกัน นะไม่ต้องไปบังคับใครไม่ต้องไปกะเกณฑ์ใคร นะเพราะไม่งั้นแทนที่จะอยู่ด้วยกันไปได้เรื่อยๆ ก็อาจจะเคืองไม่พอใจ นะ พวกนี้มาอีกละไอ้นี้อีกละนะพูดเรื่องนี้อีกละ ก็เหมือนญาติโยมที่อยู่ต่างประเทศ เคยเล่าให้ฟังว่า ช่วงหนึ่งก็พยายามเอาธรรมะ ของพระผู้มีพระภาคไปยัดเยียด ให้กับ บางวัดวาอาราม แต่ด้วยความที่มันเป็นการยัดเยียดเป็นการบังคับมากเกินไป ก็โดนปฏิเสธ โดนปฏิเสธไม่ฟังไม่พอ ห้ามเข้าวัดอีกต่างหากมีคำสั่งออกมาเลยว่าถ้าเจอไอ้พวกนี้มาอย่าให้เข้าวัด นะ นั่นน่ะเพราะเราเอาความอยากของเราไป เป็นจุดเริ่มต้น และ เขายังไม่เริ่ม แต่เราพยายามจะให้เขาเริ่ม คำของเราที่พูดออกไปมันจึงกลายเป็นคำพูดที่ชั่ว สุดท้ายพอผ่านไปหลายปีเข้าเขาก็ตกผลึกความคิดได้ว่า จริงๆที่ผ่านมา รีบไปหน่อย ทำภายใต้อำนาจกิเลสความอยากตัวเองไปหน่อย ก็เลยเปลี่ยนใหม่ มาฝึกฝนตัวเองให้ดีนะมา เพียรตั้งใจประพฤติปฏิบัติในส่วนตัว ให้ดีดีกว่า พอคิดอย่างนั้นทำอย่างนั้น มุมมองในการที่จะ เอาธรรมะไปเผยแพร่ไปประกาศก็ ละเอียดละออนะมีมุมที่ นะ เข้าถึงง่ายมากขึ้น ช่วงหลังเห็นก็ไปวัดนะมา ก็ไม่โดนกีดกันนะไม่โดนขับไล่ละ นะแทบจะทุกวันพระเขาก็จะ นะส่งรูปตอนไป นะทำบุญมาให้ ก็เลยเล่าสู่กันฟังว่านี่แหละ เป็นเหตุผลสนับสนุนที่เป็นเหตุผลใหญ่เช่นเดียวกันที่ว่า เหตุใด จะพูดคำจริงคำมีประโยชน์ ต้องดูโอกาสที่เหมาะสม เพราะไม่งั้นคำพูดที่ดีของเราก็กลายเป็นคำพูดที่ชั่ว เป็นคำพูดที่ชั่วไม่พอก็ทำให้เกิดความไม่พอใจความขัดเคือง ความโกรธความพยาบาทต่อกันและกันอีกต่างหาก อย่างกรณีตัวอย่างที่ยกให้ฟัง ดียิ่งขึ้นกว่านั้นคือเรา รู้แล้วก็ฝึกฝนตัวเองไป นะให้ ได้เป็นตัวอย่างที่ดีในการประพฤติปฏิบัติ เพราะพระผู้มีพระภาคก็กล่าวอยู่ถึงเรื่องของ หัวหน้าที่ประเสริฐ ว่าการเป็นหัวหน้าหรือการเป็นผู้นำต้อง เป็นตัวอย่างในการประพฤติที่ดี เพื่อให้ผู้อื่นได้ ประพฤติดีตาม หลักๆคืออย่างนี้ ไม่จำเป็นต้องไปพูดไปบอกแนะนำอะไรมากมาย ขอแค่เราทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีให้ได้ แต่ที่เหลือมันง่ายเอง ก็เหมือนมีเคสหนึ่งนะเขาก็มาเล่าให้ฟัง เดิมแม่ก็ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนะ นับถือศาสนาอื่น นะลูกชายก็พยายามจะ ดึงเข้ามาแต่ก็ลำบากอยู่ ผู้เป็นแม่ก็ยังมีความ ไม่มั่นใจนะเพราะ ตัวเองก็นับถือศาสนานี้มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ แต่สุดท้ายมาเปลี่ยนก็ตรงที่ว่าเห็นผลของการปฏิบัติ เห็นผลของการเอาธรรมะมาใช้ว่าอ้าว มันได้ผลจริงมันพิสูจน์ได้แล้วก็สามารถได้ใน ชาติปัจจุบันนี้ นะพอตัวเองเจอเข้ากับตัวบ่อยๆช่วงหลังก็เลิกศาสนาเดิมเลิกความเชื่อเดิมก็หันมานับถือ พุทธศาสนาอย่าง จริงจัง อันนี้ก็เลยเล่าสู่กันฟัง ก็หวังว่าพวกเราจะได้ พิจารณาเพิ่มเติมเรื่องของ การพูดของพวกเราว่าจะพูดอย่างไร ดี ให้มันได้เกิดความเหมาะสม ให้มันได้ประโยชน์ แล้วก็ไม่เกิดความขัดแย้งทะเลาะกัน เป็นธรรมะสั้นๆแต่มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อการใช้ชีวิตของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ เอาหลักการนี้ไปใช้ก็เป็นประโยชน์มาก พวกเราจะได้ดูกาลเทศะให้เหมาะสม ดูความพร้อมของผู้ฟังให้เหมาะสมว่าเขาอยากฟังเขาอยากรู้จริงหรือไม่ อันนี้ก็คือธรรมะที่นำมาฝากให้กับพวกเราในช่วงเช้าวันนี้ ยังมีการพูดอีกหลายเรื่องหลายประเด็นเดี๋ยวคงนำมาให้พวกเราได้ฟังต่อเนื่องกันไปในวันถัดๆไป นะแป๊บเดียวก็เข้าสู่วันที่4พรุ่งนี้วันที่5เป็นวันอุโบสถเด้อ ขึ้น15ค่ำเดือนอ้ายบอกมื้ออื่น แป๊บๆเดือนอ้ายก็มาถึงครึ่งทางเดือนหนึ่งมาถึงครึ่งทาง พวกเราก็อย่าลืม ตั้งใจขยัน ทำความเพียรให้ดี เวลาไม่คอยท่า อายุขัยเราก็ ไม่ทราบเลยว่าจะอยู่ได้อีกถึงเมื่อไหร่ อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดี เท่านี้ก็นับได้ว่าเกิดประโยชน์แก่ตัวเองไม่น้อยแล้ว และยิ่งได้มีการมาศึกษาปฏิบัติในธรรมะของพระผู้มีพระภาค ก็ยิ่งดียิ่งประเสริฐเข้าไปใหญ่ ลองกลับไปพิจารณากันดูว่าจะวางแผนชีวิตอย่างไร นี่แค่เรื่องพูดก็ มีธรรมะมาฝากหลายวันแล้วก็ยังไม่จบก็ยังมีต่ออีกนะ เดี๋ยวพวกนี้ก็มีประเด็นใหม่เกี่ยวกับเรื่องพูดอีก วันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา ก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศลที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทานมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลยังนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ
เอากราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับภัตตาหาร
โปรดรับภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทาตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทายาทุปปาชติติ กาเลธาทันติสปัญญาวทัญญูวีตมัจฉรา กาเลนาทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ เวปัสสานมนาตัสสาวิปุลาโหติทาขีนา เยตถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญาสาภาคิโน ตาสมาทาเทอปติวานาจิตโตยถาทินังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาหุนติปานินันติ
สาธุ กราบพระพร้อมกันกราบ